สวัสดีครับ เจอกับอาจารย์อ๊อดนะครับ กับผลิตภัณฑ์ Dr.Waya แบรนด์ของบริษัทดรอ๊อชกรุ๊ปประเทศไทยนะครับ มีส่วนผสมของน้ำมันงาดำซึ่งอุดมไปด้วยสารสกัดที่มีคุณค่าก็คือกรดไขมันไม่อิ่มตัววิตามิน แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารสำคัญที่อยู่ในนั้นก็คือเซซามินนะครับ ซึ่งเป็นสารสำคัญที่พบเฉพาะในงาดำนะครับ สรรพคุณทางเภสัชวิทยาเยอะแยะเลยนะฮะ เป็นอาหารที่เป็นยาได้บำรุงร่างกาย ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสียหายของเซลล์จากอนุมูลอิสระ ชะลอความเสื่อมของร่างกายและผิวพรรณนะครับ ลดการอักเสบที่เป็นอีกหนึ่งเรื่องของน้ำมันงาดำที่มีนะครับ ต้านการอักเสบช่วยลดอาการปวดข้อปวดกล้ามเนื้อ ลดไขมันและบำรุงหัวใจนะครับ เพราะฉะนั้นไขมันในเลือดที่เป็นคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล ก็คือไขมันเลว ก็จะลดลงแล้วก็จะเพิ่ม เอช ดี แอล ซึ่งเป็นไขมันดีนะครับ